สวัสดีรอบดึกครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะ พ้อกันคือเก่าพี่น้องครับกับการมาซ่อมเบิง ฝนฟ้าอากาศในช่วง หน้าฝนช่วงนี้พี่น้องครับ แอดมินก็ได้ยินว่ามี พายุจักหน่อยเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมเบิงเนาะว่ามันมันเกิดอยู่หม้องใดนี่นี่พี่น้องครับ เมื่อก่อนนี่เห็นว่ามีพายุอยู่นะครับอยู่โซนแถวแถว อ่าประเทศใดพี่น้องครับอินเดีย อ่าโซนอินเดียก็อยู่ใกล้ๆเฮาพี่น้องครับเพราะว่าอินเดียอยู่นี่นะครับ อยู่โซนนี้พี่น้องครับอันนี้มหาสมุทรอินเดียเนาะ อันนี้ประเทศไทยเฮาอยู่นี่พี่น้องครับ อีกโซนนึงอยู่ทางมหาสมุทรแปซิฟิกครับแถวๆญี่ปุ่นเนาะแสดงว่าพายุยังอยู่อยู่พี่น้องครับ โอกาสเกิดฝนเฮาก็ยังมีสูงอยู่ นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยว อ่าจังไดก็ เบิ่งไปนำกันว่าเป็นจังไดพี่น้องก่อนที่เฮาสิมาเบิ่งในเรื่องของ ฝนฟ้าอากาศนะครับจากเว็บไซต์ของ windy ดอท คอม เพิ่นนะครับ เฮาไปซ่อมเบิ่งในเรื่องของ อ่ากรมอุตุนิยมจักหน่อยว่าเพิ่นบอกหยังไว้แหน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับเพื่อจังได เฮาก็สิได้ไอ้เขาเรียกว่ารู้ว่า อากาศแต่ละมื้อแต่ละเว็นเป็นจั่งใดครับในช่วงที่กรมอุตุเพิ่นบอกไว้ครับ <coughs> แอดมินก็สิเบิ่งภาพรวมแล้วกันเนาะพี่น้องเจ็ดมื้อนะครับ เพราะว่า หลักๆเลยก็คันเบิ่งมื้อนี้นะครับมื้อเดียวมันก็สิ บ่เขาเรียกว่าบ่ครอบคลุมเนาะเอาจักเจ็ดมื้อนี่พี่น้องคนบอกว่าเจ็ดมื้อครับถ้าประจำวันก็แสดงว่าเราเบิ่งแต่เช้าๆแล้วกันเราสิเห็นเนาะ เอาเจ็ดมื้อล่วงหน้า ครับ ว่าฝนฟ้าอากาศเป็นจั่งใดพี่น้องครับเทียบกับอ่าเขาเรียกว่าส่วนของ อากาศที่เกิดขึ้นเนาะนะครับ อ่ะเบิ่งเบิ่งอันนี้ก็เป็นแผนที่ของเฮาแล้วกันครับ ว่าในแผนที่ของเฮานี่เป็นจั่งใดพี่น้องครับ อันนี้เป็นประเทศไทยเฮาเนาะนะครับก็สิมีภาค เหนือภาคอีสาน ภาคตะวันออกภาคกลางตะวันตกแล้วก็ภาคใต้ ฝั่งอ่าเขาเรียกว่าฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกนะครับของภาคใต้มีมีอยู่สองฝั่งนี่พี่น้อง ตะวันออกก็สิทางนี้ล่ะชนกับทางนี้ครับ เดี๋ยวข้อมูลของกรมอุตุเดี๋ยวแอดมินที่เว้าสู่ฟังพี่น้องเพิ่นว่าจั่งใดเนาะคาดหมายอากาศภายในเจ็ดวัน แบบอินโฟกราฟิกเพิ่นว่าซั่นเด้อันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมนะครับเฮาก็ มาเบิ่งนะครับ บางคนอาจสิบ่มีเวลาเข้ามา เบิ่งมาอ่านครับกับฟังคลิปนี้แล้วกันเนาะนะครับ ระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เร็วจักหน่อยเด้อบัดนี้พี่น้องครับเพราะว่า มันหลายข้อมูลมันหลายเราต้องเฝ้า เฝ้าอ่านสู่กันฟังพี่น้องครับคาดหมายอากาศทั่วไประหว่างวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคและประเทศลาวครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนคือกันพี่น้องประกอบกับมรสุมตะวันตก นะครับเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยตลอดช่วงนะครับลักษณะของแบบนี้เนี่ย เฮ็ดให้ประเทศไทยมีฝนตกฟ้าคะนอง บางหม่องพี่น้องครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือ ในขณะที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมถึงหกสิงหาคมหกเจ็ดนี้ครับ สิมีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ในระดับปานในระดับ บนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ อ้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฮารับตัวนี้ช่วงนี้ครับ ลักษณะแบบนี้เฮ็ดให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งครับ ก็มีฝนตกหนักมา ตกหนักมากเพิ่นว่าครับบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือครับ ขอควรระวังเด้อพี่น้อง ขอควรระวังนี่ให้ประชาชน บริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากพี่น้องครับและฝนที่ตกสะสม อาจจะให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน แล้วก็พื้นที่ลุ่มนะครับ ส่วนชาวเรือบริเวณ ทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ โดยตลอดช่วงพี่น้องครับก็ช่วงนี้แหละพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าวันที่เท่าไหร่ครับนี่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามหรือ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เนาะนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันในรายละเอียดของแต่ละภาคว่าเป็นจังไดนะครับเพิ่นคาดหมายอากาศรายภาคไว้ นะครับระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ไปเริ่มกันที่ภาคเหนือเลยพี่น้องครับ ภาคเหนือเพิ่นว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางหม่องพี่น้องทางตอนบน ของภาคครับ ทางตอนบนของภาคเนี่ยตลอดช่วงโดยมีฝนตกตกหนัก นะครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าโดยมีฝนตกหนักนะครับ บางพื้นที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสครับลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะนี่ครับพี่น้องครับเฮาเบิ่งรายภาคเนาะนะครับ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม หกเจ็ด เนี่ย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โอ้หลายเลยพี่น้องครับ แล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางหม่องทางตอนบนของภาคครับ ส่วนในช่วง ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบสาม สิงหาคม หกเจ็ด นี้ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งไปบางหม่องบางหม่องพี่น้องครับ อ่านตรงหลายก็ก็สิเป็นภาษากลางอีกแล้วเนาะนะครับทางตอนบนของภาคในช่วง วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอันนี้อยู่ที่ภาคภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่พี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่แอดมินกำลังเบิ่งในโซนนี้ครับส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มาบัดนี้ มาทางภาคกลางเฮาจักหน่อยพี่น้องภาคกลาง ส่วนในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางหม่องในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสพี่น้องครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันบัดนี้ก็มาภาคตะวันออกเลยพี่น้อง เบิ่งไปนำกันเนาะ เบิ่งรายภาคก่อนพี่น้องครับ ภาพรวมๆกัน เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งในเว็บไซต์ของ windy dot com อีกทีหนึ่งในในแต่ละชั่วโมงเนาะ แต่ละชั่วโมงของแต่ละมื้อครับ ซึ่งเราขยับไปเบิ่งได้นะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะ ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม หกเจ็ด มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางหม่องนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคม หกเจ็ด นี้ครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสพี่น้องครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรพี่น้องครับ มาบัดนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกพี่น้องครับ เป็นจังไดเนาะนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ตลอดช่วงและมีฝนตกหนักเป็นบางหม่องในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสพี่น้องครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสพี่น้องครับ ไปมานี่พี่น้องครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ภาคใต้มีสองฝั่งนี่พี่น้องครับ ฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออก เบิ่งจังไดไว้ตีพี่น้องครับ แต่ก่อนแอดมินก็งงๆอยู่ เอาคือมีฝั่งฝั่งตะวันตกตะวันออกว่าซั่นนะครับ เบิ่งง่ายๆพี่น้องครับ สังเกตนำกันนะครับ นี่ อันนี้ตะวันออกพี่น้องพี่น้อง ภาคตะวันออกอยู่นี่ นี่ก็ละ นี่คือฝั่งตะวันออกครับ อันนี้ภาคตะวันตกอยู่นี่ครับ อันนี้ก็ที่เลาะมาทางนี้ก็เป็นตะวันตกประมาณนั้นพี่น้องครับ เหมือนสิ เหมือนสิบ่งงดอกเนาะนะครับ ตอนแรกแอดมินก็งงอยู่นะครับ เพราะว่าการมาเบิ่งแผนที่เนาะก็บ่ได้สันทัดปานใดพี่น้องครับ อาศัยว่าเบิ่งดูตัวรู้เอาครับ อย่างน้อยๆก็พอได้ซ้อมเบิ่งฟ้าฝนนะครับ ในการเดินทางเนาะของแต่ละคนนะครับ การเดินทางพืชผลทางการเกษตรจังซี่เนาะหรือการกิจกรรมกลางแจ้งพวกนี้จำเป็นจะต้องเบิ่งฟ้าฝนครับบ่ว่าที่เป็นตลาดนัดนะครับหรือว่าเฮาไปจัดบูธจัดหยังแหละประมาณนั้นแหละพี่น้องครับที่แอดมินแอดมินเน้นเนาะนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ้าวต่อพี่น้องครับเว้าออกนอกทางเดี๋ยวมันสิไปยาวพี่น้องครับในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม หกเจ็ด นี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ครับ เจ็ดสิบบ่มีเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องแอดมินเว้าเว้าเลยเว้าเกิน แล้วก็มีฝนตกเป็นบางหม่องพี่น้องในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม สิงหามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ครับ นะครับแล้วก็มีฝนตกเป็นบางหม่องคือกันนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสมาบัดนี้เข้าสู่กรุงเทพและปริมณฑลพี่น้องครับอันนี้ส่วนสุดท้ายแล้วเนาะในการให้รายละเอียดในเรื่องของฝนฟ้านะครับ ส่วนในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม หกสิบเจ็ด มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับอันนี้ภาคกลางเลยพี่น้องแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางหน่องในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสพี่น้องครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าการคาดหมายอากาศเนาะเจ็ดมื้อนะครับล่วงหน้าครับแบบอินโฟกราฟิกจะให้เพิ่นว่าไว้อยู่ในกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลของเพิ่นเนาะนะครับจังใดในการเบิ่งข้อมูลเดี๋ยวแอดมินก็สิมาเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ เบิ่งว่าฝนฟ้าเป็นจังไดเนาะเพราะแอดมินก็อาศัยฟ้าฝนในการเดินทางในการเฮ็ดการเกษตรคือกันนะครับมาต่อไปกันเลยบัดนี้เฮานะครับในส่วนของเว็บไซต์ windy ดอท คอม พี่น้องเอ้าคือช่วงมีฝนนะครับช่วงไหนพี่น้องครับ วันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับในช่วงตีสองมื้ออื่นเนี่ยพี่น้อง มื้ออื่นเพราะขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีเป็นคืนวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับยังทันได้ข้ามเที่ยงคืนอยู่พี่น้องครับเหลืออีกอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้านาทีครับจังที่ข้ามเที่ยงคืนแสดงว่าเหลืออีกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้คือในช่วงวันอาทิตย์ที่สิบแปดตีสองนี่เห็นบ่นี่ ทางภาคอีสานตอนบนมีโอกาสเกิดฝนเนี่ยพี่น้องครับนี่นะครับถ้าเขาย้อนกลับมาจักน้อยนะครับในช่วงแรกๆคือช่วงนี้ครับสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วก็ตีหนึ่งตีสองครับมันเคลื่อนจาก ในส่วนของภาคอีสานตอนล่างเนาะทางนครราชสีมาขึ้นมาทางขอนแก่นแล้วก็ออกไปทางหนองคายนะครับทางอุดรหนองคาย นครพนมมุกดาหารสกลนครแล้วก็อุบลราชธานีครับนี่ลงมาทางนี้พี่น้องครับนี่คือส่วนใหญ่ที่เพิ่นลงมาเนาะ นี่นี่แถวๆนี้ครับนะ ประมาณว่าอีสานตอนบนนะครับในช่วงตีสองนะพี่น้องไปกันต่อเลยพี่น้องครับภาคอื่นเว้าถึงว่าภาคอื่นยังบางๆอยู่พี่น้องแอดมินที่เน้นแต่จุดที่มันมี ลักษณะเกิดฝนเนาะพี่น้องนี่เห็นว่านี่ ช่วงตีห้ามันยังอ่วนๆอยู่แถวๆนี้พี่น้องแถวๆภาคอีสานตอนบนบ่ว่าจะเป็น ติดกับเวียงจันทน์เนาะท่าแขกนะครับแล้วก็ปากเซ่อัตตปือทางนี้เนาะพี่น้องนี่ประมาณนี้แหละนะครับนั่นก็แสดงว่าเลาะริมแม่น้ำโขงเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงตีในช่วงหลังเที่ยงคืนนะครับก็คือ ช่วงคืนวันอาทิตย์ที่สิบแปดตั้งแต่เที่ยงคืนมาพี่น้องครับ ตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับ จนฮอดตีห้าเท่าที่แอดมินเห็นนะครับ กะหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าแปดโมงจังเริ่มเปิดออกนะครับในทั่วทุกพื้นที่เนาะแต่ว่าฝนไม่ก็สิมาอยู่พี่น้องนั่นเห็นบ่พอจะเที่ยงของวันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับ บ่ายหนึ่งบ่ายสองโอ้แห้งนี่พี่น้องทางนครราชสีมาเนาะเอ้ยนครศรีธรรมราชโทษที่พี่น้องครับ ทางภาคใต้นี่แอดมินเบิ่งนี่ทางภาคใต้พี่น้องครับแดงแจ๊ขนาดนี้แสดงว่าฝนตกสีนักเติบของเพิ่นอยู่พี่น้องภาคใต้รับเต็มพี่น้องครับภาคกลางกำลังมาพี่น้องครับภาคตะวันออกในช่วงเที่ยงมาหาบ่ายสองเนาะของวันอาทิตย์มื้ออื่นล่ะพี่น้องครับภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนพี่น้องครับเดี๋ยวจะเมืองต่ออีกนิดนึงนะครับเท่าที่แอดมินสังเกตนะพี่น้องครับจนฮอด สิบเจ็ดนาฬิกาของวันอาทิตย์ที่สิบแปดพี่น้องครับฝนก็ตกคุ้มทั่วพื้นที่แล้วก็เริ่มเปิดออกครับในช่วงสิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาครับสิบเก้านาฬิกายี่สิบนาฬิกาเปิดออกนะครับแต่ไปคอนกันพูนทางเชียงรายนะครับที่ติดกับทาง เมียนมาเนาะพี่น้องครับส่วนทางภาคอีสานตอนล่างก็จะเป็นอุบลราชธานีนะครับสุรินทร์เนาะแถวๆนี้เนาะนะครับโพชัยขอนแก่นก็มีบางส่วนนะครับ แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับรวมลงมาจนฮอด อุบลราชธานีนะครับแถวนี้ก็ที่มีมุกดาหารไว้ดอกนะเห็นว่าใกล้ๆกันนะครับ แอดมินเริ่มที่จำมองได้แล้วนะครับแต่ละมองนะครับ สี่ทุ่มของวันอาทิตย์ครับห้าทุ่มวันอาทิตย์จนไปฮอดเที่ยงคืนวันจันทร์ที่สิบเก้าครับท้องฟ้ากะยังทรงๆอยู่เนาะนะครับแล้วก็จังสิมีเมฆฝนอยู่ช่วงอ่าเขาเรียกว่าภาคอีสานตอนบนแถวเวียงจันทน์ครับแถวเวียงจันทน์ก็สิติดผู้ใดแน่ล่ะพี่น้องครับ ติดอุดรเนาะบ้านธาตุแถวนี้ก็สิมีหนองคายนครพนมประมาณนั้นแหละพี่น้องครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นอีสานตอนล่างก็คือส่วนอุบลราชธานีนะครับในช่วงวันจันทร์ที่สิบเก้าประมาณเที่ยงคืนเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ไปตีหนึ่งตีสองของวันจันทร์ที่สิบเก้านะครับท้องฟ้าก็ยังเปิดทั่วไปเนาะแต่โดยส่วนใหญ่ก็อยู่แถวๆเลาะริมแม่น้ำโขงแล้วก็ติดกับทั้งเชียงรายนะครับส่วนบนที่ติดกับเมียนมาเนาะแล้วก็ทางเวียงจันทน์เองทางท่าแขกเองที่ติดกับสปป.ลาวนะครับ นะครับส่วนนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับในช่วงวันจันทร์ที่สิบเก้า เจ็ดโมง แปดนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบนาฬิกาแล้วก็เที่ยงของวันจันทร์ที่สิบเก้าพี่น้องครับแอดมินมื้อนี้แอดมินก็สิเบิ่งคลิปเบิ่งพยากรณ์อากาศคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งแล้วให้ตัวแอดมินเบิ่งเองในการที่จะ เดินทางในการที่จะ เบิ่งพืชผลการเกษตรเนาะช่วงนี้จะช่วงให้ช่วงหน้าครับมาเป็นอย่างไรนะครับ สังเกตพี่น้องครับถ้าช่วงบ่ายมากของ ทุกปีเนาะใช้คำว่าทุกปีแล้วกันแอดมินก็เพิ่งมา เรียนรู้ในเรื่องของฝนฟ้าอากาศในการ เฮ็ดเกษตรในช่วงปีปีที่แล้วครับพี่น้องครับปีหกหกเนาะปีหกเจ็ดก็เริ่มเข้าใจในเรื่องของฝนฟ้าอากาศแล้วเนี่ยมันก็มีผลต่อการที่ตัดสินใจของเราในการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละพี่น้องครับ หลายอย่างอยู่เนาะก็แอดมินมาเฮ็ดนี่ก็ฝึกฝน ฝึกฝนการเบิ่งไว้นะครับเพราะว่ามันมันน่าที่ซ้ำๆกันเด้สังเกตว่าพี่น้องหลังเที่ยงหลังเที่ยงมาของหน้าฝนเนี่ยส่วนมากที่เกิดฝนอย่างเพราะอย่างอันนี้แอดมินก็บ่รู้นะครับนี่จังสังเกตมื้อนี้ก็ได้วันจันทร์ที่สิบเก้านะครับเที่ยงมานี่มาแล้วพี่น้องครับบ่ว่าที่เป็นทางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ก็เข้ามาเพียทางภูเก็ตนะครับใต้ชุมพรลงมาก็คือ สุราษฎร์ธานีตะกั่วป่าครับเกาะสองนะครับนครศรีธรรมราชตรังนี่มีโอกาสเกิดฝนในช่วงนี้พี่น้องครับ เที่ยงของวันจันทร์ที่สิบเก้าครับคลิปนี้ก็ที่มาเบิ่งอากาศของอ่าวันที่สิบ อ่าสิบแปด สิบเก้าแล้วครับยี่สิบพี่น้องครับ นะครับอันนี้คลิปนี้ก็ที่เบิ่งประมาณสองมื้อครึ่งไปฮอดยี่สิบแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับช่วงนี้วันจันทร์ที่สิบเก้าเที่ยงฝนเริ่มมาแล้วพี่น้อง ตั้งเข้ามาพูนเอ้า คันวางสิมันก็สิมาเต็มพื้นที่เนาะเฮาบ่ต้องไปเบิ่งหยังยากครับตกตกไปนำกันครับ ในช่วงวันวันที่สิบเก้าตั้งแต่หลังเที่ยงมานี่ทั่วพื้นที่ของประเทศไทยนะครับทั่วทุกภาคใส่คำนี้ก็ได้เนาะนะครับมีโอกาสเกิดฝนทุกหม่องนะครับจนฮอดทุ่มนึงจังสิเปิดออกเลยพี่น้องนะครับส่วนอของแอดมินเองก็คือกันครับขอนแก่นนะครับในช่วง ทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาฬิกานี่มาขอนกันที่แถว โซนนี้พี่น้องครับโซนนี้ก็จะเป็นโพชัยมุกดาหารบ้านธาตุท่าแขกนะครับ อยู่แถวนี้แหละพี่น้องครับหม่องอื่นเพิ่นเปิดเปิดแล้วเด้ท้องฟ้าเปิดหมดแล้วในโซนอื่นนะพี่น้องวันจันทร์ที่สิบเก้าช่วงห้าทุ่มอยู่โซนภาคอีสานตอนบนนะครับแถวๆมุกดาหารพี่น้องครับจนฮอดตีหนึ่งตีสองแล้วก็มาหกโมงเช้านะครับตอนนี้ตีห้านะครับท้องฟ้าก็ยังเปิดในส่วนอื่นแต่มุกอ่าแถวแถวท่าแขกก็ยังมีฝนฟ้าปกคลุมอยู่พี่น้องครับจนฮอดแปดโมงเช้านะครับท้องฟ้าเปิดบ้างเล็กน้อยแต่ พอตัดหลังเที่ยงมาปุ๊บสังเกตว่าพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับสิบสี่นาฬิกาของวันอังคารที่ยี่สิบ นะครับเริ่มมาอีกแล้วเนาะ นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นสิบเก้า ยี่สิบอ่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับพี่น้องครับตอนนี้ครับวันอังคารที่ยี่สิบจนฮอดบ่ายสองเลยพี่น้อง ลูปเก้าพี่น้องครับพอหลังเที่ยงมาฝนก็เริ่มมาเห็นบ่พี่น้องเต็มพื้นที่แอดมินสิบ่เว้าเนาะว่าหม้องใดฝนตกเนาะมันมีโอกาสเกิดฝนได้ทุกทุกหม่องนะครับหลังเที่ยงของวันจันทร์หลังเที่ยงของวันอังคาร ที่ยี่สิบนะครับประมาณนั้นพี่น้องครับแล้วมันไปฮอดใส่เลยพี่น้องครับมันจังสิเปิดออกนะครับ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มยังบ่เปิดออกเลยพี่น้องนี่สังเกตบ่ยังคุ้มพื้นที่อยู่นะครับจนฮอดห้าทุ่มแสดงว่าอังคารฝนที่ตกหนักอยู่พี่น้องเนาะ นะครับตกหนักอยู่จนฮอดห้าทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนจังเปิดออกบ้านเล็กน้อยแต่ก็ยังไปขอนกันอยู่เป็นบางหม่องบ่ว่าสิเป็นอุบลนะครับพิษณุโลกนะครับหนองคายนะครับหนองคายอ่าเขาเรียกว่าทางพนมอ่าอันนี้ก็ นครพนมโอ้โทษทีพี่น้องครับหลงหม่องนะครับทางเชียงรายสิพี่น้องวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดช่วงเช้าครับพี่น้องหกนาฬิกาเจ็ดนาฬิกาแปดนาฬิกาเก้านาฬิกาสิบนาฬิกาค่ะฝนฟ้ายังคุ้มอยู่แสดงว่าวันอังคารกับวันพุธ ส่งสิตกต่อเนื่องพี่น้องครับช่วงนี้เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกฝนตกนะครับ ทั่วทุกพื้นที่นะครับกะที่คาตาเพิ่นเขียนไว้ก็เป็นเป็นแห่งๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วแอดมินก็ว่าทั่วทุกพื้นที่แล้วพี่น้องแต่ว่าหม่องแอดมินเองสังเกตได้แอดมินก็สังเกตอยู่ตั้งแต่วันจันทร์มาฮอดวันพุธเนี่ยคือเป็น ฝนบ่ฮอดปานใดพี่น้องเดี๋ยวแอดมินที่เฮ็ดให้เบิ่งเด้อนะครับจนฮอดวันพุธสังเกตเด้อเนาะครับของแอดมินเองที่อยู่ขอนแก่นสังเกตบ่ครับ ขอนแก่นส่งที่มีฝนหน่อยก็เขาอยู่เด้ หม่องอื่นเขาก็ผ่านอยู่แต่ว่าหม่องแอดมินบ่ปานใดส่งสิมีวันอังคารช่วงบ่ายสามแล้วนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ อ่ะส่วนที่ฮอดวันพุธถ้าจะมาเบิ่งใหม่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เบิ่งแล้วฮู้เฮาฮู้แล้วว่าฝนตกช่วงสัปดาห์นี้ครับอ่าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไปเนี่ยฝนตกตลอดทุกมื้อนะครับเดี๋ยวแอดมินสิกลับมาใหม่ในวันที่ยี่สิบหรือวันที่ยี่สิบเอ็ดมาเว้าสู่กันฟังอีกรอบนึงพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ปลอดภัยทุกการเดินทางพี่น้องครับสวัสดีครับ